ล่าสุดวันนี้มันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะซึ่งเราก็คงจะต้องหาคำตอบว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพกระดูกนะฮะเขาบอกว่าเป็นกระดูกนะฮะ
กะโหลก
เปิดภาพนิ่งขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูก่อนฮะ คุณนักครินทร์ลงเรื่องราวเอาไว้บอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นมีภาพขยายใช่ไหมฮะขออันใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง น้องชายเขาเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วปรากฏว่าเพิ่งเก็บอัฐิ ไปช่วงวันที่6สิงหา ปรากฏว่าสัปเหร่อกับเจ้าอาวาสตกใจฮะ กระดูกมันเหมือนกับมีการปั๊มเลข
อืม
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นไม่ได้ไงกระดูกจะโดนปั๊มเลขแต่อันนี้คือเข้าเมนเสร็จ เผาแล้วแล้วกระดูกเนี่ยออกมามีเลขอย่างนี้เลยฮะ
เก็บออกมา
ยิ่งไปกว่านั้นพอดูตัวเลขเนี่ยมันเหมือนกับมันถูกฝังลึกลงไปในเนื้อกระดูก ซึ่งมันก็เลยเกิดความมึนงงกันว่า เอ๊ะใช้เทคโนโลยีอะไรฝังเลขเข้าไปในกระโหลกเนี่ยนะฮะ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอล่าสุดนะฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณผู้ชมฮะ วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราเนี่ยนะฮะก็ทราบว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาชื่อว่า
น้องสถาพรพรแสนอายุ 26 ปีค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่ครอบครัวเนี่ยไปรับเท่ากระดูกจากที่วัดแล้วทั้งหลวงพ่อทั้งสัปเหร่อเองก็ถามตอนที่เขาเก็บมาเขาเก็บจากไอ้กองอัฐิเลยนะคะ
นี่ ที่เวลาปกติออกมาจากเตานะจากเมนมีเสียงในคลิปใช่ไหมเอาฟังเสียงดูก่อนฮะ
ใช่ค่ะ แล้วสัปเหร่อ
ขอโทษนะเบนนะ
สัมผัสรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟอาราบิก้าจากโคลอมเบีย
เหมือนกับชิ้นกระดูกใช่ไหม
ใช่
ของมนุษย์
พอเขาเก็บมาเนี่ยทางวัดเองก็ถามว่าคนตายเนี่ยเคยผ่าตัดกะโหลกเคยอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมีตัวเลขแบบนี้อยู่ในชิ้นกระดูกปรากฏว่าครอบครัวก็งงค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคย
อ๋อ อ่ะ ช้าๆ
อ้าว
คุณผู้ชมฮะดูภาพนี้หน่อยฮะทีมงานเปิดภาพนี้ขึ้นมา มันจะมีภาพกองกระดูกที่อยู่ในกับพวกดอกไม้เศษดอกไม้อะไรต่างๆซึ่งพระเองก็ยืนยันว่าไม่มีใครเอาไปแต่งเติมนะฮะ นี่ คุณผู้ชมฮะมันจะมีเนี่ยอันนี้เขาเรียงเป็นรูปคนใช่ไหมพวกเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกดอกไม้ดอกดาวเรืองเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันชิ้นส่วนกระดูกที่เจอเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไปตรงกับ เห็นบอกว่าน่าจะเป็นพวกวันเดือนปีเกิด
ใช่ค่ะ
โดยคุณผู้ชมดูนะฮะถ้าเราแยกชิ้นใหญ่ออกมาให้ดูเนี่ยกระดูกตัวนี้มันโดนฝังเลขอะไรไว้บ้าง
คุณผู้ชมดูนะคะมันจะมีเลข 02 04 P 024 1 1 6 ซึ่งมันมีตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรบางตัวที่มันไปสัมพันธ์กับชีวิตของคนตายทั้งเรื่องของวันเกิดวันเสียชีวิตแล้วก็ชื่อค่ะ
ล่าสุดนะครับผู้ชมฮะทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปยังบ้านของผู้เสียชีวิตนะครับไปเจอกับพ่อชื่อว่าคุณสมใจและก็พี่สาวเนี่ยนะฮะคุณภูสนิสาทั้งพ่อกับพี่สาววันนี้ขอดูภาพจริงหน่อยนะฮะนี่อันนี้คือโกศเก็บกระดูกเลยฮะเขาเก็บกระดูกของ สถาพรเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ชนกับรถเก๋งแล้วก็ถูกรถตู้ทับตายแถวสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นวันนี้ขอดูชิ้นนี่ฮะ ถ้าคุณผู้ชมดูที่กล้อง close up เข้ามาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนรอยปั๊มจริงๆนี่ฮะ แล้วต้องย้ำว่าตอนเก็บกระดูกพระเป็นคนเอาออกจากเตาแล้วพระเจอก่อนนะฮะพระจึงถามว่าเอ๊ะทำไมกระดูกปั๊มเลขมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ทางด้านของคุณพ่อ เปิดใจกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงตัวเลขนี้มันตรงกับวันเกิด24 ธันวา 38คุณผู้ชมดูโค้ดตัวเลขนะฮะ นี่ ถามว่า24เนี่ยก็คือตรงสีขาวคุณที่เราชี้เห็นใช่ไหมฮะมันคือ24ซึ่งมันจะตรงกับวันเกิดของลูกแล้ววันตายของลูกเนี่ยคือวันที่
1
1ซึ่งวันที่1นะคุณผู้ชมฮะ
มันก็
มันจะอยู่ตรงบริเวณ
มีเลข1อยู่ในตัวเลขนี้นะคะ
ทีมงานต้องเปิดผังตัวเลขกระดูกเมื่อกี้ค้างเอาไว้ด้วยนะฮะ ขึ้นมาเป็น2จอฮะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะว่ามันยังไง โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยพ่อก็เลยกำลังสงสัยว่าตัวเลขมันสัมพันธ์กันหมด กับที่อยู่บนกระดูกวันนี้เองครับผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น อ่ะดูนะฮะวันที่1คือ
บรรทัดที่3ค่ะ
และถัดมาเลข8ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตัวของคุณพ่อเองเนี่ยก็บอกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถามว่าลูกเคยผ่ากระดูกผ่าอะไรไหมไม่เคยผ่าฮะแล้วส่วนกะโหลกมันมีบาร์โค้ดคาดว่าเป็นกะโหลกชั้นใน
ไม่เคย
ซึ่งเรื่องนี้แปลกมากหลายคนหาว่าครอบครัวผมปั้นเรื่องลวงโลกซึ่งเอาจริงเนี่ยนะฮะถ้าสมมติใช้เลเซอร์ยิงหัวกะโหลก มันยิงกระดูกก็น่าจะแตกเพราะเลเซอร์มันน่าจะร้อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ตามที่พ่อบอกเนี่ยนะฮะ ทางวัดยังตกใจเลยเพราะไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเนี่ยนะฮะ เหตุการณ์นี้เนี่ยพ่อก็เลยบอกว่าเอาจริงเอาไปลอยอังคารแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งลอยอังคารเนี่ยก็คือช่วงวันที่8สิงหา เป็นวันพระ ส่วนวันตายของเขาเนี่ย1สิงหาก็เป็นวันพระ ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นทหารนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เลยยืนยันว่ามันแปลกเดี๋ยวเอาจริงอยากจะเอาชิ้นส่วนกระดูกลูกเนี่ยนะฮะ ไปให้นิติวิทยาศาสตร์ช่วยตรวจสอบว่า มันเกิดอะไรขึ้นลองฟังเสียงครอบครัวหน่อยนะฮะพ่อแล้วก็พี่สาวฮะ
ส่วนของกะโหลกศีรษะอะค่ะ ใช่ค่ะเราก็มาพอเรามาดูพอมาดูแล้วคือตัวเลขอะค่ะมันไปสอดคล้องกับวันเกิดเขาแล้วก็วันตายและเดือนตายของเขาอะค่ะมันสอดคล้องกันพอทีเนี้ยเราก็มาเห็นเราก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนบ่งบอกว่าฟ้าเขาลิขิตมาแล้วว่าแบบให้น้องต้องเกิดวันนี้แล้วก็เสียชีวิตวันนี้กระดูกของน้อง มันทำให้เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบชื่นใจขึ้นว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ไปดีเพราะว่าเขาก็เป็นคนดีอะค่ะพี่เพราะว่าหนูเชื่ออยู่แล้วว่าน้องก็ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์เตือนใจพ่อแม่เตือนใจ พี่เตือนใจทุกๆคนว่าตัวเขาเองอะเขาเกิดวันนี้แล้วเขาเสียวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ค่ะก็คือจะเป็นชื่อจริงเขาใช่ค่ะนามสกุลก็พรแสนก็เป็นตัว P เหมือนกันในส่วนของเลขอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็น1แล้วก็8อะค่ะคือจะน้องเขาเสียชีวิตวันที่1เดือน8
ไม่มี
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปสอบถามใครฝ้าย
อาจารย์หมอวีรศักดิ์นะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ปรากฏว่าอาจารย์หมอบอกว่าถ้าดูจากภาพนี้ไม่น่าใช่กะโหลกศีรษะมนุษย์นะคะคือลักษณะอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกระดูกสีขาวที่ถูกเผาเหมือนกับเวลาเราไปเก็บกระดูกแต่ถ้าดูเนี่ยกะโหลกมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะถูกตีตราหรือว่าปั๊มเป็นเลขแบบนี้ได้ไอ้ยิงบาร์โค้ดอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแล้วที่สำคัญถ้าดูแล้วเวลาเผาออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกะโหลกศีรษะมนุษย์แต่ถ้าครอบครัวไม่แน่ใจสามารถที่จะใช้เครื่องมือก็คือพวกกล้องจุลทรรศน์ตรวจดูได้แต่อาจารย์หมอเชื่อว่าไม่ใช่กระดูกมนุษย์เป็นไปไม่ได้ที่จะมีตัวเลขแบบนี้ปั๊มลงในโครงสร้างของมนุษย์ค่ะ
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์หมอบอกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพระบอกว่าก็เผาแล้วออกมาอย่างนี้ถ้าไม่ใช่กะโหลกมนุษย์แล้วคืออะไรอ่ะ
อาจารย์คิดว่าอาจจะเป็นพวกบาร์โค้ดเสื้อผ้าหรือเปล่าที่เหมือนกับถูกเผาไปพร้อมกันแล้วเหมือนกับมันไม่ไหม้
โลหะอย่างนั้นเหรอ
โลหะไหม้ออกมาก็ไม่เป็นแบบนี้
ถ้าเสื้อมันก็ต้องไหม้
ใช่ค่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
นะ
ไม่รู้ฮะฟังเสียงอาจารย์ฮะ
ด้วยการดูจากรูปภาพ พบว่าไม่น่าจะใช่ชิ้นส่วนที่มาจากกะโหลกมนุษย์ เนื่องจากมีลักษณะโครงสร้างที่ไม่เหมือน แต่หากจะให้แน่ใจต้องใช้วิธีการตรวจทางวิทยาศาสตร์ เช่น การตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ เพื่อตรวจดูความหนาแน่นของกระดูก และปริมาณแร่ธาตุในกระดูก หรือการตรวจ DNA ช่วยในการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ประกอบกับชิ้นส่วนที่พบนั้น ปรากฏรหัสอักษรย่อเหมือนโค้ดอะไรบางอย่างนั้น ก็ต้องขอเรียนว่าในทางการแพทย์ไม่มีการประทับรหัสอักษรย่อใดๆ ลงบนกะโหลก หรือบนกระดูกของผู้ป่วย หรือผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอน จึงขอสรุปว่า
เพราะฉะนั้นสรุปคือไม่ใช่กะโหลกมนุษย์กลับไปภาพที่ครอบครัวเขาเปิดโกศให้ดูหน่อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ แต่ลักษณะเวลากระดูกแตกมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
มันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้แหละค่ะ
แต่ถามว่ามันเป็นปูนมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะพระท่านเองก็เอาร่างมนุษย์ใส่เข้าเตาถูกไหมฮะ
เสื้อผ้าเนาะ ค่ะ
แล้วก็ออกมา อ้าวเดี๋ยวคงจะต้องส่งไปพิสูจน์ว่ามันคืออะไรเนี่ยนะฮะเมื่อครอบครัวเชื่อว่าเป็นกระดูกเป็นเลขซึ่งมันไปสัมพันธ์กับชีวิตเขาแต่หมอเชื่อว่าไม่ใช่
ต้องตรวจสอบ ไม่ใช่
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi.
Amarin Tiwi.